สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้องจ้า มากินข้าวแลงนำกัน เอา <laughs> มาตั้งแต่ไปหาพ่อลุง หิวข้าวพี่น้องเทื่อสิมาเฮ็ดเทื่อสิแล้ว ซื้อหน่อไม้มาแกงจ้าแกงหน่อไม้นี่ ซื้อหน่อไม้อันอัดขวดมาจ้ามาแกง แต่ว่าก็บ่มีแนวใดเด้อพี่น้องมีแต่หน่อไม้ล้วนๆแกงหน่อไม้บ่ได้ มีบักอือบักหยังใส่เลยเปล่า ได้ตำบักแตงจ้า เฮ็ดอันหมูหวานจ้าหมูหวาน ได้ผักได้อ่าพริกหวาน capsicum จ้าบักพริกหวาน ได้ผักกาดน้อยนึง กับบักองุ่นจ้านึ่งข้าวเหนียวคือเก่ามาจ้าพี่น้องจ้า Tonight I just have um dinner. um I make a bamboo soup, um cucumber salad, and I have a fried sweet pork, and I have a sticky rice today with the vegetable, capsicum, lettuce, and we have a grapes. I think that's on the way. <laughs> มาจ้าพี่น้อง Please come join us, guys. Charlene, come have dinner with us, Charlene.
Mm. Yum, yum.
And I just have a น้ำปั่น carrot.
And I just have water.
<laughs> อืม โชคดีพี่น้องจ๋าเบิดสุผู้สุคน
Eat.
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องสุขภาพแข็งแรงได้อจ้าเด้ออะ อันสุดสุขภาพบ่แข็งแรงนี่เป็นสิ่งที่ลำบากอีหลี สาวอุบลไปเห็นมาแล้วสุขภาพแข็งแรงนี่เป็นสิ่งที่ดีสุดเด้อพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำกันจ้า น้องโฟนไอเอมมากินข้าวแม่ได้อลูกละ น้องหอม น้องจิตแครีฟาร์ม น้องไก่บายอินเดียมากินข้าวด้วยกันจ้า พี่วิไลคิดถึงนะคะ มาจาก เอฟ ซี ล่ำลูกาจ้า น้องมาลี่มากินข้าวพี่วิไลได้จ้า น้องหนูเจแอล เปิดสุผู้สุคนน้องนุ่งถ้าฟังเล่าวห้าน้ำจ้า น้องอุ๋ม กินยกครัวนัวนำกันมากินข้าวกับป้าวิไลจ้า
Be enough?
ค่ะ thank you
Super.
อ่ะเด้อจ้าพี่น้องจ้า คือข้อแหบแล้วว่ะ
Oh, that's hot.
มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
Oh, that's super hot. Wow.
<coughs> ตำบักแตง
Super spicy.
ใส่พริกหน่วยเดียวพี่น้องพ่อใหญ่อยากน้ำลิโตนสาดเล่าหน่วยเดียวก็เอาขอยอยากเด้เถาไอ้สัส
So one chili. Oh, this pork looks beautiful.
กินใส่ถ้วยใหญ่โลดละพ่อใหญ่เราบ่ได้กินน้ำอืมโอ้ยสัวแห้ง
On.
อืมห้องกระโปรงมาจ้ะมาหนาวหนาวพี่น้องจ้ะ
Mm.
อืมพ่อใหญ่ดังไฟหายอื้อๆอยู่จ้ะไปมาหอด อืมแซ่บมาเด้อจ้ะมาเด้อ
Mm.
อืมบักพริกหวานแคปซิกันนะจ้ะแคปซิกันภาษาอังกฤษมือละคำสำหรับผู้บ่ฮู้เนาะจ้ะ grapes บักองุ่นจ้ะ grapes
It's so expensive too, considering that they just grow them down the road.
อืม
But we can't get them for cheap. <laughs> They're literally five hundred meters down the road.
Doesn't mean gonna be cheap. พ่อใหญ่บอกเรื่องสวนบักพริกหวานจ้ะอยู่บ่ไกลจากหม่องสาวอุบลอยู่คือสิแพงแต่ปะนะ <laughs> มันสิไปเกี่ยวกันหยังเนาะพี่น้อง
Mm-mm-mm.
แกงหน่อไม้ bamboo soup ว้าอืมครับ
Mm-mm-mm.
ครับครับ
Oh, so good.
Okay, you want some, don't want to try though.
What's that?
Mm.
Oh, yeah.
<laughs> ข้าวเหนียวอืม
It's actually quite spicy for <laughs> just one,
อืมชอบ อยู่
one chili, to be honest.
อืมหน่วยสีเหลืองกับบ้านบานพี่น้อง <laughs> สมซื่ออยู่ครับสาววนบ่มีผักอีตูใส่เอาเอาใส่ใบโหระพาเอาจ้ะ <coughs> แซ่บคือเก่าเห็นหมู่กินแล้วคิดอยากอือหือ
Mm. How's that with the basil?
Nice. By the way, have you put the sound up?
Mm?
Have you turn up the sound?
Mm-hmm.
สาวอุบลถามพ่อใหญ่ว่า เจ้าเปิดเสียงโทรศัพท์ข่อยขึ้นบ่ครับใส่ตอบคอมเมนต์อยู่อันหม่องพ่อลุงอยู่เนาะจ้ะอยู่โรงพยาบาลเบิ่งหมู่เพิ่นเลยเอาเสียงลงค่อยๆเนาะจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ไปรบกวนหมู่ได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่ห้องพิเศษเนาะจ้ะเนาะพ่อลุงนะจ้ะอือหือแซ่บครับสาวอุบลกับพ่อใหญ่บ่ได้กินข้าวเที่ยงนะจ้ะคันสิไปกิน ก็ต้องไปเข้าคิวพี่น้องจ้ะรอคิวสิสิซื้อหยังก็ไปเข้าคิวเลยเกิดความบ่อยาก มากินบ้านดีกว่าอืม
Hey,
จักยามใดโลกอันนี้เลาสิหนีจากโลกไปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ยากอยู่ซ่า
Oh, tissue, please.
ลำบากไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินหยังก็ลำบากไปเบิด ซื้อสิ่งซื้อของซื้อกับข้าวต้องไปเรียงคิว ผู้หิวเลยสิเป็นลม <laughs>
Hmm.
อื้อหือ แซ่บ
Oh, that is so good. <clears throat> Probably should save some for us here, but I might be lucky. <clears throat>
อืม อืม ซี่ฮ้อนๆเอาไว้บานพี่น้อง
I think we're supposed to come out of lockdown again this week.
แกงเผ็ดๆ แกงฮ้อนๆ ตำอันนี้เผ็ดๆ แกงเผ็ดๆ อืม อืม
I think they're going to decide whether we can come out of lockdown again.
อืม
Oh, that is one.
สะออนบ้านเฮาเนาะพี่น้อง หน่อไม้หาใหม่ๆหวาคือสิคักความแซ่บ ขนาดว่านี่แค่หน่อไม้อัดก็ยังสุดยอดแล้วเนาะ นี่ก็
Hmm?
ลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยจ้า
Come up.
บ๊ายบายจ้า
Bye.